โอ้โหนัวนัว
น่าจะโดนล้อมแล้วกู
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็
นัวนัว
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราเดินทางนะครับมายัง
นัวนัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเบียดครับอย่าเบียด
สถานทูตนะครับ อเมริกานะครับผมเพื่อมายื่นหนังสือนะครับว่าถึงเรื่องของวัคซีนนะครับตัวไฟเซอร์นะครับที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการจัดสรรนะครับมาให้ทางประเทศไทยบริจาคมาให้ประเทศไทยนะครับ แต่กลับพบว่านะครับรัฐบาลชุดนี้นะครับ มีการทุจริตนะครับวัคซีนมีการโกงวัคซีนต่างๆนานานะครับวัคซีนไฟเซอร์นะครับแทนที่จะไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะครับ แทนที่จะไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่ในห้อง ICU กับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับก็กลับไม่ได้ตัววัคซีนไฟเซอร์ฉีดนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือกลับมีรายชื่อของบุคคลต่างๆ หรือ องค์กรต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ มารับวัคซีนครับผม กลับมี VIP ต่างๆนะครับ มาได้วัคซีนไปฉีดนะครับผมซึ่งไม่ใช่ได้แค่เข็มเดียวด้วยนะครับผมดังนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมีการมา ก็วันนี้นะครับ ดังนั้นเราจะมีการมายื่นหนังสือนะครับ ต่อทางสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อส่งเสียงนะครับว่า
เชื่อมไหมไม่เชื่อม
ตอนนี้ประชาชนนะครับผมและก็บุคลากรทางการแพทย์ทางด่านหน้านะครับ ยังไม่ได้ไฟเซอร์นะครับทุกคนนะครับ แล้วก็หลายคนเลยครับที่ยังไม่ได้ไฟเซอร์นะครับ ตอนนี้นะครับผมแต่กลับมี ผู้แขก VIP นะครับที่มียศสูงนะครับ หรือเป็นนายทุนต่างๆที่รวยนะครับผมก็กลับได้ไฟเซอร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราจะมีการมายื่นหนังสือนะครับผมก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะมีทางตัวแทนของพวกเรานะครับจากทะลุฟ้าไปยื่นหนังสือนะครับต่อเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกานะครับผม ครับผมก็ นะครับวันนี้นะครับก็ที่เรานะครับต้องมาที่สถานทูตนะครับอเมริกานะครับนั่นก็เพราะว่านะครับเรานะครับต้องการมา เรียกร้องนะครับในเรื่องของวัคซีนนะครับไฟเซอร์นะครับ 1.5 ล้านโดสนะครับที่ บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะครับก็บางคนยังหลายคนยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับผมแต่กลับมีแขก VIP หรือคนมียศสูงนะครับแล้วก็ บุคคลลึกลับต่างๆนานานะครับหรือจากองค์กรต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับกับได้ฉีดไปก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมวันนี้เราก็จะมายื่นหนังสือนะครับเพื่อ ทวงถามแล้วก็ ครับผมตอนนี้เราก็จะมายื่นหนังสือนะครับทวงถามนะครับว่า ยื่นหนังสือต่อสหรัฐอเมริกานะครับให้มีการมาตรวจสอบมาสอดส่องดูในเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์นะครับผมว่า บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะครับยังไม่ได้รับยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับผมก็สำคัญจริงๆมากนะครับผมสำหรับไฟเซอร์นะครับที่เป็นวัคซีน mRNA นะครับผมซึ่งสามารถป้องกันโรคโควิด -19 ได้ถึง 95% เนี่ยนะครับผม ซึ่งควรนะครับควรที่จะให้บุคลากรด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์นะครับได้ฉีดนะครับผมเพื่อที่จะได้มีภูมิที่สูงขึ้นไปการไปรักษาผู้ป่วยโควิด -19 นะครับผมแต่แม้แต่บุคลากรก็ยังไม่ได้ฉีดเลยครับผมเราต้องมาทวงถามมาหาความชัดเจนกันนะครับผมแล้วก็ เราก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับยัง มีการทุจริตมีการโกงกินในเรื่องของวัคซีนอย่างไรบ้างก็ต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบุคลากรทาง ด่านหน้านะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับยังไม่ได้วัคซีนดีๆก็เราก็คงจะแก้ปัญหาเรื่องของโรคโควิด -19 ได้ลำบากมากขึ้นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมีการเข้าไปยื่นหนังสือนะครับผม ก็เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ เดินทางมาร่วมชุมนุมกันในวันนี้ก็มารวมกันได้นะครับที่บริเวณข้างหน้าด้านนี้นะครับผม ตอนนี้เรามีการมายื่นหนังสือนะครับถึงทางสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับในเรื่องของไฟเซอร์นะครับที่เราได้มีการรับบริจาคมา 1.5 ล้านโดสนะครับผมแต่กลับพบว่าบุคลากรด่านหน้ากลับไม่ได้นะครับผมเราจะสามารถแก้ปัญหาโควิด -19 ได้ยังไงถ้ายังมีการทุจริตอยู่แบบนี้ครับเราจะแก้ได้ไงถ้ารัฐบาลใน ประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยมันยังโกงกินกันอยู่แบบนี้ครับผม แพทย์ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์แพทย์ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนดีๆอีกหลายคนนะครับก็ต้องติดโควิดนะครับในขณะที่รักษาผู้ป่วยนะครับผม นี่แหละครับมันเป็นการทำงานที่เป็นปัญหาตั้งแต่แรกนะครับรัฐไทยไม่ได้มีการจัดสรรเรื่อง วัคซีนตั้งแต่แรกนะครับผมทำให้บานปลายมาถึงทุกวันนี้วัคซีนไฟเซอร์ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวัคซีนที่เราได้รับการบริจาคมานะครับผมต้องย้ำว่าเป็นวัคซีนที่ได้รับการบริจาคมานะครับผมก็ยังมีการทุจริตแบบนี้อีกเราก็ต้องมาตรวจสอบกันแหละครับก็อยากให้ทางนานาชาตินะครับทางอเมริกานะครับวันนี้เรามีการมายื่นหนังสือก็อยากจะให้ช่วยจับตามองในเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับอีกสักครู่นะครับทางตัวแทนของเรานะครับจะมีการ เข้าไปนะครับเพื่อยื่นหนังสือนะครับกับทางสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวการยื่นหนังสือของพวกเรานะครับการยื่นหนังสือของพวกเราในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมายื่นกันนะครับในตรงบริเวณด้านหน้าทางด้านหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวทางด้านทูตสถานทูตของสหรัฐก็จะมีการ ออกมานะครับรับหนังสือทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็ขอให้พี่น้องตอนนี้ก็ รอก่อนสักครู่นะครับผม ครับผมก็ ตอนนี้นะครับเรามาแล้วพี่น้องย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมกับเราในเพิ่งมาถึงนะครับผมก็วันนี้นะครับเรามายื่นหนังสือนะครับกับสถานทูตอเมริกานะครับในเรื่องของไฟเซอร์นะครับที่เราได้รับบริจาคมานะครับผมที่ เราพบเห็นนะครับว่ามันหายไปแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าหลายคนก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับผม เรื่องนี้เราต้องย้ำนะครับว่าสำคัญจริงๆนะครับผมเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดได้เลยนะครับถ้าเกิดบุคลากรที่มีความสำคัญอย่างบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ยยังไม่ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับผมก็อยากให้พี่น้องนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางโลกออนไลน์นะครับช่วยจับตามองในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเพราะถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆครับผม แล้วก็นะครับต่อไปนะครับเราก็จะมีการ เดินทางไปต่อนะครับยัง สถานทูตประเทศจีนนะครับผมเพื่อไปทวงถามเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐไทยนะครับได้มีการสั่งซื้อซีโนแวคซึ่งแม้แต่บริษัทที่ผลิตของประเทศจีนบริษัทซีโนแวคเองก็บอกว่าต้องบอกว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพแต่ไม่รู้ว่าทำไมรัฐไทยยังสั่งอยู่นะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะมีการ เดินขบวนหลังจากเสร็จจากสถานทูตอเมริกาเราก็จะไปสถานทูตจีนนะครับ เพื่อไปยื่นหนังสือนะครับ เพื่อทวงถามแล้วก็ขอความชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะรอทางสถานทูตประจำสหรัฐนะครับ ออกมารับหนังสือกับพวกเราก่อนนะครับผมตอนนี้ ครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็มีพี่น้องนะครับมาร่วมกับพวกเราในขบวนในการมายื่นหนังสือในวันนี้ด้วยนะครับ ผมก็อยากจะขอเสียงพ่อแม่พี่น้องหน่อยหนึ่งที่มาร่วมกับพวกเราในวันนี้นะครับ ผม พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปครับผมถ้าเรายังอยู่ในระบอบประยุทธ์เราก็จะเจอกับปัญหาต่างๆมากมายอย่างนี้แหละครับผมเนื่องจากว่าประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ไม่ได้เข้ามาเพื่อนะครับดูแลประเทศของเราหรือบริหารประเทศของเราเพื่อพี่น้องประชาชนจริง ๆ นะครับผมแต่การเข้ามาของประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ มาเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆจริง ๆ ครับผม ทุกวันนี้นะครับที่ประเทศมันชิบหายแม้แต่การบริหารเศรษฐกิจหรือแม้แต่การบริหารในเรื่องของโควิดในเรื่องของวัคซีนนะครับ ที่มัน เลวร้ายขนาดนี้ทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นผลพวงจากการเข้ามานะครับของประยุทธ์ จันทร์โอชาและองคาพยพนั่นเองครับผม ตัววัคซีนนะครับผมเรานะครับแทนที่ประเทศไทยนะครับ จะมีวัคซีนดีๆนะครับ ในการจัดสรรฉีดให้กับพี่น้องต่างๆนะครับ ก็กลับไม่ได้ฉีดนะครับ เนื่องจากว่าผู้นำอย่างประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมในการหาวัคซีนตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วก็ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ประเทศที่เข้าร่วมโครงการโคแวคนะครับ ผมไม่ยอมเข้า